โอ้ย แม่หม้ายเกษียณพี่น้องคะ แม่หม้ายผัวตาย หอบเงินเกษียณกลับบ้าน หอบเงินก้อนกลับบ้านจากการขายบ้าน หลายคนหวังว่าผัวตายจะได้สมบัติเยอะๆพี่น้อง ตัวเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าแบ่งกับลูกกับเต้าเขาได้เงินกลับบ้านประมาณหกล้านกว่าเงินสดเนาะอ่ะก็แยกย้ายเข้าบัญชีนะคะหกล้านกว่าแล้วก็เงินเดือนแม่หม้ายแกได้เยอะอยู่เงินเดือนแม่หม้ายห้าหมื่นสองนะตีเป็นไทยแล้วแต่เงินขึ้นเงินลงเนาะอ่าต่อเดือนในเมืองไทยแกเพิ่งกลับไปนะอันนี้เพื่อนยายจ๋าจ้อๆที่ยายจ๋าพูดถึงว่าสามีตุยแล้วเตรียมกลับบ้านเพราะว่าที่นี่มีตัวคนเดียวนะคะอยู่ยี่สิบกว่าปีเช่นกัน ลูกเต้าอยู่เมืองไทยลูกหลานอยู่เมืองไทยมีบ้านมีช่องอยู่เมืองไทยนะคะสุดเศร้าในหัวใจกลับไปอยู่บ้านก็หวังจะมีความสุขกับลูกหลานพอไปอยู่กับบ้านช่วงแรกๆก็สู่โอเค happy ดีเนาะพอผ่านพ้นไปหลายเดือนเข้าลูกนะคะก็ถามแม่ขึ้นมาว่าแม่ แม่แม่ได้เงินก้อนมาน่ะหนูขอสักล้านได้ไหมเพื่อที่จะไปใช้หนี้อ่าแล้วก็จะไปทำอย่างนี้อย่างนี้อ่านะขอนะแล้วลูกเขามีอยู่สามคน เนาะแล้วทีเนี้ยความรู้สึกถ้าคนหนึ่งขอมันก็ต้องให้เหมือนกันในความรู้สึกของตัวเองก็เลยพูดกับลูกออกไปว่านะคะการอยู่บ้านตรงนี้บ้านหลังนี้อยู่กับบ้านลูกคนเล็กอืมเพราะว่าลูกคนโตอ่าเขาแยกย้ายออกไปและเขาสร้างบ้านก็ได้ช่วยเงินก้อนเข้าไปลูกคนรองก็เช่นกันได้ช่วยเงินก้อนเข้าไปตั้งแต่อยู่เมืองนอกแต่ลูกคนเล็กเนี่ยก็คืออยู่บ้านเนาะพร้อมยายนะคะอ่าตอนนี้ยายก็เจ็บป่วยอีสออีแสะโชคดีอยู่ย้อนถึงหาแม่เรากลับมาบ้านก็ได้มาดูแลแม่นะคะอ่าเต็มที่มันเป็นภาพความสุขแหละในมุมนี้แต่มุมทุกข์ใจคือคำว่าเงินเงินนะคะลูกคน ที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าหนูอยากได้อันเนี้ยเพื่อที่จะอย่างนี้อย่างนี้นะคะเพราะตัวเองอยู่ตรงนี้เนาะและความรู้สึกน้องอ่าพี่อีกสองคนเขาก็เป็นคำพูดว่าเอาถ้าให้น้องก็ต้องให้เขาแล้วเงินอะตั้งแต่มาเนี่ยก็หมดไปละเป็นล้านล้านละเพราะว่าไปออกรถเป็นของตัวเองที่ต้องใช้สอยแล้วก็ให้ลูกให้เต้าบ้างแหละเนาะมีหนี้มีสินกระจุกกระจิกแต่ว่ามันก็เป็นยอดทยอย ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ครบหกล้านแล้วนะเออเราก็พยายามที่จะเซฟตัวเองสุดพอลูกพูดออกมาแบบนี้สามคนเดินเข้ามาถ้าขอคนละล้านก็แทบจะหมดเลยณขณะนี้นะคะแล้วจะทำยังไงยายจ๋า ความรู้สึกตอนนี้ลำบากและเพราะความหวังของเด็กมีกับเราเนี่ยเราพึ่งเขาไม่ได้ลูกสาวที่อยู่ด้วยคนเล็กนี่ปัญหาแฟนก็ทำงานแบบ เนาะบ้านเรานะคะแถมติดเหล้าติดยาแอบ ลูกอมห้าเม็ดด้วยก็บอกกับลูกเหมือนกันว่า รักได้อืมรักใครแม่รักด้วยไม่ว่าแต่ถ้ามา ทำให้ลูกแม่ลำบากแบบนี้หนูก็ต้องพินิจพิจารณาอ่าพูดได้แค่นี้ลูกสาวก็พังพังพังเพราะนั่นเป็นคู่ของเขานี่มันเป็นชีวิตหนูนี่มันเป็นผัวหนูแม่อยู่เมืองนอกแม่ไม่รู้อ่าหนูมีเขาที่อยู่ตรงนี้แม่อย่ามายุ่งคำว่าครอบครัวหนูทั้งทั้งที่ขอเงินแม่นะคะหนักไม่ได้ตกอยู่ที่ญาติเพราะญาติพี่น้องเนี่ยเราตัดบทไปแล้ว เนาะอ่าเคยช่วยเหลือตั้งแต่อยู่เมืองนอกนะคะพี่ชายสองคนณวันนี้ตัดขาดเพราะไม่ไหวเช่นกันแล้วก็เพราะเรื่องเงินนี่แหละยืมไปแล้วไม่ได้คืนนะคะแม่เขาก็เนาะอยู่กับเราเอามาไว้กับเราเราก็ตัดบทตรงนั้นแม่เขาก็บอกพูดเสียใจเหมือนกันว่ากูมีลูกสามคนอืมมึงคิดจะตัดพี่ตัดน้องจริงเหรอขนาดแก่ๆเนาะ ปากเสียงพอมีปากมีเสียงกับเราแล้วกลับไปอยู่บ้านอ่าพี่พี่สองคนนะคะลูกหลานทางนู้นก็ไม่มาหายายเลยเพราะเขาโกรธ ตัวเรานะคะความรู้สึกของคนแก่เราก็รู้สึกเข้าใจนะว่าอ่านั่นคือแม่แม่ที่รักลูกทุกคนและอยากเห็นลูกทุกคนแกก็กระแทกกลับมาเราก็บอกว่าเราไม่ได้ห้ามใครนะคะไม่ได้ห้ามพี่ห้ามน้องที่จะมาหาแม่แต่เขาไม่มาเองก็แล้วแต่นะคะก็อยากคิดถึงก็โทรไปหาหรืออยากไปหาก็บอกอ่าโทรไปหาแล้วเดี๋ยวจะไปส่งให้แต่สุดท้ายไม่มีใครเอาแม่นะคะเพราะช่วงนี้แม่ก็เจ็บป่วยเราก็ปฏิบัติสงสารก็ปลอกเขาแหละก็เขียน Messenger ไปบอกพี่ชายพี่สาวนะคะญาติกันว่าเออมาเยี่ยมแกหน่อยนะแกคิดถึงเขาก็แบบใช้อิทธิมึงมาแล้วอืมมึงก็ดูไปสิไม่ใช่หน้าที่ของกูกูดูมาเยอะแล้วมึงอยู่เมืองนอกยี่สิบกว่าปีเขาว่าอย่างนั้นนะคะก็คือนั่นคือจุดหนึ่งก็คืออุกจุกในหัวใจทีนี้ สิ่งที่รู้สึกเหนื่อยก็คือลูกของตัวเองนะคะเออว่าจะไปยังไงจะแก้ไขยังไงฮะ เนาะอืมลำบากใจเหลือเกินเพราะว่าในความรู้สึกลูกหวังกับเราสูง ในในแบบนี้ค่าใช้จ่ายเราก็พยายาม save ที่สุดเพราะการรักษายายค่าใช้จ่ายของคนแก่ก็เยอะนะคะก็กลายเป็นออกปากออกเสียงกันมีความรู้สึกลูกสาวบอกว่าไม่น่าแม่ไม่น่ากลับมาเมืองไทยเลย หนูอยู่กันก็สบายอยู่แล้วทั้งๆที่เป็นบ้านเราโอ้โหแบบกัดฟันเลยนะเออความรู้สึกว่าลูกกล้าพูดคำนี้แล้วก็พูดถามไปว่าหนู เออบ้านนี้บ้านแม่นะลูก บ้านแม่สร้างไว้ให้หนูอยู่เนี่ยอ่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกทั้งสามเนี่ยนะทุกคนที่นี่ณวันนี้อยู่โน่นแม่ไม่มีใครป๊าป๊าเสียแล้วอ่ากลับมาอยู่บ้านตัวเองเนี่ยแล้วหนูกล้าพูดคำนี้ออกจากปากแม่ อ่ะมันถูกต้องเหรอนะก็เป็นการเรื่องทะเลาะอ้อ อ่าผิดใจ ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้อืมจะออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้ว่าซั่น แม่ไม่ได้ไล่หนูนะแต่หนูแม่ย้อนคำพูดของหนูที่หนูกระแทกใส่แม่ ว่าแม่ไม่น่ากลับมาเลยนะคะ มันเป็นความเสียใจขนาดไหน เออการขอเงินหรือว่าแผนเนี่ย ไม่ใช่ว่าแม่ไม่คิดตามไม่ใช่ว่าแม่ว่าจะห่วงเลยนะคะแต่แม่พินิจพิจารณาเอาภาพความเป็นจริงว่ามันจะต่อยอดชีวิตเธอได้ไหมเพราะการลงทุนมาให้ตลอดที่ เธอมีแฟนนะบ้านมีรถซื้อให้นะคนน้อยเนี่ยเพราะว่าเรามาก็ได้ใช้ทีนี้แม่มาเองแม่ก็ซื้อรถแยกต่างหากรถเก๋งนะคะที่ไปใช้ส่วนตัวพายายไปหาหมอเพราะรถที่ซื้อให้ลูกก็ให้ลูกไปเป็นนั่นนะคะเออให้เธอคิดดูตัวเธออยู่บ้านนี่เธอได้มากกว่าพี่ๆทุกคนนะก็คือคำพูดนี้เนาะผิดใจพี่น้องเอ้ยปึ้งปังปึ้งปังใส่อย่างแรงนะคะแล้วก็หอบผัว หอบลูก ไปอยู่กับแม่ย่านะคะร้องห่มร้องไห้แล้วทีนี้ลูกทั้งสองคนโตก็มาพูดว่าอ้าวแล้วทะเลาะอะไรกันล่ะแล้วเราก็พูดไป เอ่อน้องเขาก็บอกว่าแม่มีเงินก็ให้ไปสิมาซันแล้วผมก็ต้องได้ด้วยเนาะ ก็เนี่ยเนาะเจ้าตัวคนเดียวจะห่วงไว้ทำไมตายไปก็เอาไปไม่ได้ว่าสั้นลูกอีกคนนึงพูดขึ้นมาป๊าดเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เพราะมันได้จนเคยตัวยายจ๋าเอ้ยว่าสั้น เออเจ็บในหัวใจเหตุจังใด เอ่อกลับมาบ้านแทนที่จะมีความสุข ทุกข์มากแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะเราก็ไม่ใช่คนเที่ยวคนเกอะไรแล้วก็ไม่เป็นคนดื่มอายุก็มากแล้วตอนนี้พี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบสองนะคะห้าสิบสองปีก็นายดูแลใหญ่เนาะบางทีอยากหนีหนีหนีไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเรากลัวมากนะว่า เงินหมดแล้วจะทำยังไงเนาะ และก็มองข่าวข่าวและการกระทำของลูกเต้าและคนรอบข้างบอกเลยอยากแต่สูบให้เราไม่เหลืออแต่จะหยิบยื่นคืนมาให้ไม่มีจริงๆนะเหนื่อยมากตอนนี้รู้สึกแบบแทบจะบ้าเลยบางทีบางวันอันนี้ลูกสาวหอบครอบครัวหนีไปอยู่กับย่าได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เออสบายใจขึ้นสาธุให้มันไปให้รอดว่าซั่นเก่งๆให้ตลอด เออเพราะเราไม่ได้ไล่เขาประชดประชันเราก้าวออกไปก็รอดูกันยายจ๋าคิดเห็นเป็นยังไงนะคะทำถูกแล้วพี่คิดถูกแล้วพี่ ลูกเต้าเราคิดว่าเราให้เขาแล้วอายุแต่ละคนไม่ใช่น้อยแล้วมีครอบครัวเป็นของเขา อ่าให้เขารับผิดชอบครอบครัวตัวเองแล้วพี่ก็พูดกับเขาไปเลยว่า ฉันเป็นแม่อืมหวังพึ่งเธอไม่ได้ฉันต้องเซฟไว้พึ่งตัวเองถ้าฉันตายไปแล้วเหลือมันไม่ไปไหนเป็นของพวกเธอแต่ถ้าเงินฉันหมดก่อนที่ฉันจะตาย ใครจะเอาฉันถามเลยทุกคน ถามออกไปแบบนี้เลยนะ ให้เขาได้รู้ว่า อ่าว่าเขาจะรับผิดชอบมาไหมอ่าเขาจะพูดยังไง ลูกแบบนี้ขอใช้คำนี้นะยายจ๋าพูดเองนะบอกเลยว่าเขากลัวได้รับภาระจากเราอยู่แล้วเพราะเขาเคยได้รับจนเคยชินในสิ่งที่เราให้ วันนี้ที่จะเข้มแข็งเพื่อตัวเองทะเลาะกับลูก เพื่อป้องกันตัวเองไว้ทำถูกแล้ว เนาะ นิ่มๆเฉยๆในเมื่อเขาก้าวออกไปแล้วก็รอดูกัน ถ้าถอยหลังมาก็ต้องเคลียร์ให้ จบ และยอมรับข้อเป็นจริง ในสิ่งที่พี่ต้องการไม่ใช่ แม่ผู้ที่หาให้ทั้งชีวิตต้องมาทำตาม คำสั่งของลูก แม่นบ่ทุกคนคิดเห็นเป็นจังใดขอกำลังใจให้กับเจ้าของเรื่องด้วยนะคะเพื่อนยายจ๋าเองเนาะที่เขาเพิ่งจะกลับไป ยังไม่ถึงปีหรือปีหน่อยๆแล้วเนี่ยอือหือ ฮ่าชีวิตความสุขบั้นปลาย มันจะเป็นอย่างฝันจริงๆเหรอสำหรับเมียฝรั่งกลับไปอยู่ไทย หลังผัวตายหรือหลังเกษียณพี่น้องมาพินิจพิจารณากันเด้อ